เธอดูดิ pattern ของธรรมชาติมันเรียงสวยเนาะ
ใช่สวยมากเป็นธรรมชาติเรียงตัวธรรมชาติรังสรรค์
แต่ไม่ธรรมชาติแบบเธอก็สวยเหมือนกัน
อย่าเลยถ้าธรรมชาติกูดูไม่ได้เลย และนี่นะคะก็คือวันเที่ยววันที่2ของ MadamPam ถามว่ามาทำอะไรนะคะ ก็พาแม่ๆพี่ๆทั้งหลายเนี่ยมาเที่ยวกันนะคะเอาคุณแพลนไปรอบๆสิคะว่าเจ๊ๆแม่ๆเขาอยู่กันตรงไหนนะคะ อันนี้ชุดเที่ยวชายทะเล ใสๆแจ็คเก็ตพร้อมซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็น feel แบบว่าผู้หญิงค่าขยะแตะ อันนี้ก็ใส่หมวกนะคะ อันนี้ตัดอ้อยมาเพิ่งเสร็จนะคะ แม่นันทาก็จะแบบว่าเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ส่วนนั้นนุ้ยก็แบบว่าแบกกระเป๋าหน้าขายลอตเตอรี่ <laughs> เราอยู่กันที่อำเภอสิชลนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเขาควายดำใช่ไหม เขาพลายดำพรายดำนะคะ เราก็จะมาดูที่ทะเลกันไปกันดีกว่าค่ะไป ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดชมวิว แล้วก็พื้นเนี่ยก็ค่อนข้างลาดนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ส้นสูงกันมานะคะ MadamPam รอดค่ะ แต่นู่นค่ะ พี่ปิงปองไม่น่ารอดตรงไหนรู้ไหม ใส่ส้นแหลมมา <laughs> น่าจะแบบว่าโอ้เทกระจาดนะคะ เราจะบอกว่าที่นี่วิวสวยนะคะ แล้วก็มันโอเคมากนะคะ ทะเลด้านซ้ายสวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในตรงนี้เนี่ยจะเป็นทะเลแล้วก็มีโขดหินด้วยนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆลงไปโอ้บรรยากาศดีนะคะ ถ้าใครมาอะไรอย่างนี้นะคะตรงนู้นน่าเดินใช่ไหมไปไหม ตอนลงจากรถบอกว่าตรงนี้ยังไม่สวยไปต่อไปต่อพอลงมาอยากถ่ายรูปมาไปไปไป เจ๊เกิดอะไรขึ้น
นี่ทางบ้านค่ะ มาด้วยกัน1คืนนะคะ2วันแล้วนะคะ อยู่ๆพี่สาว MadamPam นะคะ
ค่ะ
ยิงคำถามนะคะ
ถามว่า
ในบรรยากาศที่วิวชายทะเลกำลังผ่อนคลายแบบนี้ ถามอาจารย์ว่า คุณปิงปองคะอายุถึง50หรือยังคะ
ดันมาดูอีกทีเจ๊ปิงบอก
ก็ยิ่งบอกอยู่ว่าเป็นพี่
อะไรอย่างเงี้ย
MadamPam 1 ปี
เป็นพี่ MadamPam 1 ปี
นะคะ
นางถามว่าถึง 50แล้วยังไม่ที่เขาถามเพราะอะไรรู้ปะดูแล้วว่าคนอายุ30กว่าไม่น่าจะมีปัญญาซื้อเพชรซื้อทองเยอะขนาดนี้
เป็น ดูความภูมิฐานเหรอคะ
ค่ะดูภูมิฐานดูภูมิฐาน
ไม่เอานะคะไม่เอานะคะ
หรือเป็นไปได้ว่าเมื่อวานดูไลฟ์สดกรอบงอกแกเห็นบอกดูงอกอะไรอย่างเงี้ย
ดูงอก ดูงอกใช่ไหมคะ วันนี้พอดีใส่กลางก็เลยเห็นงอกเยอะมากโอ้
ทรงเดียวกันทรงเดียวกัน
ไม่ไหวแล้วอาจารย์ไม่ไหวต้องไปโมด่วน โบท็อกต้องมาด่วนนะคะคลินิกต้องเข้าและศัลยกรรม้
โอ ศัลยกรรมต้องเข้านะคะซึ่งรายการนี้นี่บอกไว้เลยรายการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ก็ลากเข้าศัลยกรรมแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว คืออาจารย์งงไงคะกำลังดูทะเล
นู่น
อยู่ๆคุณพี่
เดี๋ยวถ่ายรู้หัวเราะอย่างสะใจอยู่นะ
คือไม่
อันนั้นพี่สาว MadamPam นะคะ
พี่สาว MadamPam
โอ้ถาม
อยู่ๆหันมาถามแบบซื่อๆนะคะ
โอ้
พี่ปิงปองอายุถึง50หรือยังเนี่ย
โอ้
อาจารย์บอกว่าคุณพี่ถามว่าไงนะคะคุณพี่ถามว่าไงนะคะอ๋อ50กว่าเหรอยังถามอย่างนี้อีกอ๋อ50กว่าเหรอคนผีไอร้อยล่ะคนผี
เป็นไงล่ะคะช็อกไหม
จะบอกว่าเกิดปี 50 หรือเปล่า
หรือเกิดปี50หรือเปล่าอายุสมองแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอย่าแถค่ะ ยอมรับมาดีๆว่าดิฉันแก่นะคะ เอาแก่ก็แก่ค่ะ
ที่ภาวะมีวุฒิภาวะสูงกระเทยเขาเรียกว่าซ่อนจิ้มนะคะตอนนี้เดินค่ะเดินดีๆนะคะอย่าพลิกเหมียนะคะซ่อนจิกไม่พลิกค่ะอุ้ยนางเดินชับเปรียเลยอะนะคะภาษาใต้เขาเรียกว่าชับเปรียนะคะ ตายแล้วเก่งมาก แม่บอกให้เดินอ้าขา แม่บอกให้เดินอ้าขา ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ทะเลขนอมอีกที่หนึ่งนี่เมื่อตะกี้ใส่เสื้อคลุมไงอายุเท่าไหร่นะพี่ชนบอกว่าอายุ52ใช่ไหมเมื่อกี้อายุ52ใช่ไหมพอต่อชุดเหลือเท่าไหร่
52 23
23
นะคะคุณพี่พอมีแรงขึ้นมาหน่อยนะคะ
พอมีแรงขึ้นมาหน่อยอีเจ๊เครียด
จาก 52เหลือ 23นะคะเจ๊เครียดมากเลยค่ะเจ๊รู้สึกว่าความดันขึ้น
เจ๊เครียดมาก ความดันขึ้น
ต้องขอยาลมนะคะยาลมยาดมยาหม่อง
พี่ปิงปองเคืองบอก50ยังไม่เท่าไหร่บวกเป็น52 ไม่ธรรมดาค่ะเราจะไปตรงนี้กันนะคะริมทะเลค่ะอำเภอขนอมนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีค่ะ ค่ะอะไรนะคะเรียกเกษียณ คุณครูอ๋อถ่ายนิดนึงได้ไหมคะ
คนกลางคนเดียวสวยค่ะคนสวยมาเลย
ลีลาเรื่องมากกูไม่ถ่ายแล้ว อ๋อ หาโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์อยู่ ให้พี่นิดถ่ายให้
ตอนนี้นะคะเราก็เจอกลุ่มแฟนคลับ
ตากล้องได้ไหมไม่ถ่ายกับมาดาม
เรื่องของมึงค่ะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับแฟนคลับนะคะแฟนคลับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเข้ามาเกษียณการงานเกษียณ
งานเกษียณงานเกษียณคนไหนเกษียณมานะคนไหนเกษียณ
คนไหนเกษียณ เสื้อเหลืองเหรอคะหนูเกษียณเหรอคะลูกหาเกษียณวอกไปมีผัวอย่างนั้นเหรอ
เกษียณ ไม่ค่ะสามีเกษียณ
อ๋อ มีผัวเกษียณแล้วนะคะนอนรออะไรคะบำนาญ นะคะ
ยังไม่ได้ผัวเจยังไม่ได้เนี่ยมาดาม
อ๋อเรา ยังไม่ได้
หาแบบนี้หาจากไหน
โอ้ยยาก จับแล้วแล้วก็ไม่ปล่อยนะคะนี่ไงใส่แว่นพอกันเลย น่ะเห็นปะ ดีมาก
ชอบดูมาดามอวด
ขอบคุณค่ะใช่ไหมก็เนี่ยก็เดินอวดผัวอยู่อย่างนี้แหละ มา
คุณวิทย์ คุณวิทย์แต่อย่า
วิ่งมาเหมือนจะตบเลยอ่ะ คิดว่าจะมาตบอ่ะ
MadamPam เนี่ยเห็นเลยค่ะเห็นในเฟซเนี่ยเจอกันในเฟซประจำ
MadamPam ใช่ไหม แล้วคนเนี้ยหนูชื่ออะไร
ครูแมวค่ะ
กูถามว่าชื่ออะไร คุณบีอยู่จังหวัดอะไรคะ มาถ่ายงานแล้วเหมือนกับว่ามาถ่ายงานเกษียณอย่างนั้นแหละฉัน หนู
มาดามไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่รอเลย
ฮะ เราสวยเดี๋ยวผู้ชายก็เดินมาหาเอง เขาถามไงเขาถามว่าเราอะทำไมแบบว่าไม่เอาแล้วหรออะไรอย่างนี้ ติดแฮชแท็กใครฆ่า MadamPam <laughs> ติดแฮชแท็กใครฆ่า MadamPam นะคะ สวย ได้ค่ะ จริงหรือเปล่าเมื่อกี้น้องเขาจำได้แต่ไกลเลยค่ะคุณพี่มา เมื่อกี้ไงแก๊งนั้นนะแก๊งนั้นนะเขาถามว่าทำไม MadamPam ไม่เอาผัวแล้วเหรอเทแล้วเหรอคะเดินมาตุ๊บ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 แล้วก็เลยบอกไปว่าถ้าเราสวยจริงอ่ะผู้ชายจะเดินมาหาเราเองไม่จำเป็นที่จะต้องเดินตามล่าผู้ชายนะคะดังนั้นเนี่ยสวยจริงผู้ชายต้องเดินตามถูกไหมคะคุณวิทย์
จ้า
ฉันสวยไหม
สวยจ้า
โอเคจบนะ
นั่นระวังตรงนั้น
ถ่ายดิอยู่ๆตะโกนเรียกมาดามถามทำไมมาถ่ายรูปหน่อยเดินมาถ่ายก็ไม่ได้ต้องให้กูไปหา <laughs> แฟนคลับกูแน่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็พาแม่ๆกันมาดูกันที่ชายหาดนะคะตอนนี้คนก็กำลังดีไม่เยอะมากนะคะทุกคนขาดูค่ะท้องฟ้า คือดีนะสวยเพราะรูปสวยๆนี่มันก็ลำบากไงจะให้แม่ข้ามน้ำไปก็สงสาร เราไม่เน้นรูปนะคะเราเน้นวิวค่ะ หนึ่ง สอง สาม
อยากรู้ว่าบึงน้ำเนี่ยมันน้ำจืดน้ำเค็มอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ไม่ต้องแตะไปชิม
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะจะเอานิ้วจิ้มอยู่แล้วเราจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันคือบึงน้ำธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นน้ำเค็มเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่น้ำกร่อยถ้าน้ำกร่อยเนี่ยก็คือน้ำจืดกับน้ำเค็มมันจะผสมกันแต่อันนี้เนี่ยมันมาจากทะเลฟากนู้นนะคะตอนดึกๆเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยและน้ำก็ไปขังอยู่ตรงนู้นและตอนนี้มันก็ไหลออกตอนนี้ก็คือช่วงน้ำลงนะคะ
นี่แสดงว่าเคยมีผัวอยู่ภูเก็ตใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ทอดแห <laughs> แบบพี่พลอยนะคะเราเรียนรู้และเราก็เป็นเด็กใต้อยู่ใกล้ทะเลพุมเรียงเราก็ต้องเรียนรู้ถูกไหมคะ
อย่าให้จับได้นะ
แหมทำไมหึงกันจังเลยอ่ะเพราะอะไรฉันสวย อากาศดีค่ะแต่สู้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะเพราะที่ญี่ปุ่นนี่พินาศมากเลย
ลมพัดแบบ
ลมพัดผมกระจุยค่ะผมทรงนี้ยังไม่รอดอ่ะแม่ไปนั่งกันค่ะ ไปนั่งค่ะเร็วๆค่ะกว่ามีอารมณ์ถ่ายอยู่เดี๋ยววีนแล้วไม่ถ่ายค่ะ ขอนไม้พิชิตใจ <laughs> ขอนไม้เนี่ยธรรมดาเนี่ยแม่เนี่ยถ่ายกับต้นไม้ต้นมะพร้าวไม่ได้เพราะอะไรต้นมะพร้าวสดกว่าต้องถ่ายกับขอนไม้ที่ตายแล้ว เอาแม่หันมานิดนึงค่ะ
เออ เออ
เออ
สวย
ธรรมชาติไงคะเจ๊ ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยบอกไม่สวย คุณถ่ายตรงนี้ให้หน่อยสิมานี่สิ
อะไร
เนี่ยถ่ายอย่างนี้ให้หน่อยได้ปะ
ได้
ดูดิในกล้องสวยมากนะคะท่านผู้ชมขา
เอาไม้มา มุมนี้เลยนะ
มุมนี้เลยเดี๋ยวฉันจะไปอยู่กับแม่
1 2 3 1 2 3
ถ้าไม่สวยก็ได้ด่าคุณวิทย์นะคะท่านผู้ชม
ไปเลย
เอา ท่านผู้ชมคะช่วยตัดสินหน่อยค่ะว่าสวยไหม
รูปอื่นๆก็มี
แล้วทำไมมันพินาศอย่างนี้ล่ะ ถ่ายริมอย่างนี้เนี่ยนะ
อ้าว
ใครก็สั่งก็สอน
Art Composition นะรู้จักไหม
กูบอกว่าให้เอามุมอย่างนี้
โอเคโอเคโอเคมา
นี่คืออะไรอ่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ชายทะเลอำเภอสิชลนะคะก็ขอลากันไปเท่านี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราบอกไว้เลยว่าก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็วันนี้เนี่ยท้องฟ้าก็ค่อนข้างครึ้มเล็กน้อยถึงปานกลางเรามาที่นี่เรามีความสุขเพราะอะไรคะเรามากับแม่ๆทั้งหลายค่ะค่ะ มาสิโลดเดี๋ยวฝนตกโลดมาเร็ว ยิ้มมาลงมา
จ้างได้อะพี่
เอามาลูกมา
รู้เลยเห็นแต่ไกลออร่าแจ่มเลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอคะโอ้ยขอบคุณ
จริง
แต่งหน้าสวยมากเลย
ค่ะ โอ้แต่งหน้าสวยมากเลยเพราะดู MadamPam
ดูMadamPam ตลอด
ใช่ค่ะโอ
จัดเต็มมากเลย
้
แบบMadamPam ได้เลย
ต้องแต่งแน่นๆจะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราห่างกันมาจากทะเลเมื่อสักครู่นี้ประมาณ600 เมตรนะคะก็จะเป็นนาแม่เฒ่านาแม่เฒ่าแม่เฒ่าแม่แก่ก็คือคุณยายนั่นเองนะคะสำหรับภาษาใต้เขาเรียกว่าแม่เฒ่าอ่ะเรามาดูนะคะที่นี่ก็จะปลูกข้าวปลูกน้ำนะคะเซตฉากมาสำหรับการถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคุณวิทย์
ไม่รู้ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเหมือนกันแล้วก็บอกเป็นคาเฟ่มาดูบรรยากาศของต่างจังหวัดที่เซตขึ้นมาแล้วก็ดูมีความธรรมชาตินิดหนึ่งนะคะมาเดินได้อย่างเดียวค่ะของกินปิดหมดแล้ว เรามากันค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ วิวที่นี่สวยนะคะ ดูไปความเป็นธรรมชาติค่ะมาจากไหนกันคะเนี่ย
ที่นี่ค่ะขายของ
อ๋อขายของอยู่ที่นี่อ๋อค่ะปิดร้านแล้วใช่ไหม ว่าจะเดินไปดูปิดหมดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเอาละค่ะระหว่างทางเดินเนี่ยเราบอกไว้เลยนะคะโซนนี้เรียกว่าโซนส้มตำค่ะถามว่าเพราะอะไรมีมะละกอมีพริกค่ะนู่นใบกะเพราก็อยู่ทางนู้นนะคะจัดกินได้เลยนะคะโซนอะไรคะนี่โซนส้มตำค่ะ
ปูในนาเลยค่ะ
แล้วปูดองในไหนคะในนาค่ะ
ปูดองอยู่ในนาค่ะ
ทุกอย่างสดใหม่ธรรมชาติค่ะดูในไหนคะในนาค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะหลายคนก็สงสัยว่ามาขนาดนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยจะต้องเสียตังค่าเข้าชมหรือเปล่าบอกไว้เลยค่ะค่าเช่าชมอยู่ที่คนละ20 บาทค่ะ20 บาทแต่ถามว่ามาดูบรรยากาศตรงนี้เนี่ยคือสวยนะคะ happy ค่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะเขียดค่ะมาจากธรร่มชาติค่ะลูกเขียดหรือลูกปาดคะเจ้
ใช เขียดค่ะ
ลูกเขียดนะคะอ่ะมาค่ะเบียดก็มาหยิบผิดค่ะ
ใช่ เซลฟี
เซล่ฟี่ค่ะ1 2 3ถ่ายกับนานะคะแต่ไม่มีควายค่ะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่รักบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สีสวยมากๆท้องฟ้าเป็นสีฟ้าทุ่งหญ้าเป็นสีเขียวและก็มีคาเฟ่และก็บรรยากาศที่ดีนะคะแนะนำว่าที่นี่เลยค่ะนายายเท่าค่ะลองแวะดูนะคะถ้าใครมาแถวนี้นะคะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองค่ะเดินมาไม่ใช่ขับรถมานิดเดียวนะคะใกล้ๆกันค่ะเที่ยวทะเลเสร็จแล้วก็มาที่นี่ด้วยก็ได้นะคะ
เธอดูดิแพทถนนธรรมชาติมันเรียงสวยเนาะ
ใช่สวยมากเป็นธรรมชาติเรียงตัวธรรมชาติรังสรรค์
แต่ไม่ธรรมชาติแบบเธอก็สวยเหมือนกัน
อย่าเลยถ้าธรรมชาติกูดูไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวแม่อยากกินห่อหมกปลาช่อนเหรอคะ <laughs> สรุปแม่อยากกินปลาช่อนนะคะ
ทำไมอ่ะ
ฮะนู่นดูปลาช่อนค่ะ ไม่มีอะไรดูนะคะตอนนี้แม่อยากกินปลาช่อนแล้วห่อหมกปลาช่อน ในนาค่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนสะพานมีกระเทย กับแม่ของกระเทย <laughs> ก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจ MadamPam มาตลอดรักทุกคนค่ะและที่สำคัญค่ะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้และทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นได้นะคะ
MadamPam ถูกหวยกินได้
ค่ะ คุณก็ถูกหวยกินได้เช่นเดียวกันค่ะ